จะยิ้มครั้งหนึ่งราศีบนใบหน้าจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู
โอ้เรารู้น่ารักเนาะ
เออ
สองครั้ง
สีสีเปลือกมังคุดเลยตอนนี้
โอ้โห
ออกม่วงจางๆอ่ะ
อ๋อสามครั้งอะพี่
สีปูนแห้ง
อ๋อถ้ายิ้มทั้งวัน
เออ สีธัญญาเนี่ย <laughs> ญี่ปุ่นเขาวิจัยออกมา
ว่าไง
ญี่ปุ่นนี่เขาวิจัยออกมาแล้วว่าการการที่ยิ้มการที่หัวเราะเนี่ย
ครับ
จะทำให้ราศีบนใบหน้านี่เปลี่ยนไปได้
เฮ้ยจริงเหรอพี่แว่น
เอาจริงอย่างคนเราเนี่ยดูดูแก่เนี่ยพอยิ้มนั่นจะอ่อนเยาว์เลย
อ๋ออย่างอย่างยิ้มหนึ่งครั้งเนี่ยพี่
แต่ยิ้มครั้งหนึ่งราศีบนใบหน้าจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู
โอ้เรารู้น่ารักเนาะ
เออ
สองครั้ง
สีสีเปลือกมังคุดเลยตอนนี้
โอ้โห
ออกม่วงจางๆอ่ะ
อ๋อสามครั้งอะพี่
สีปูนแห้ง
อ๋อถ้ายิ้มทั้งวัน
สีธัญญาเนี่ย
อ้าว
ใครจะมายืนยิ้มทั้งวัน
บ้านผมไง
ทำไม
ยิ้มทั้งวันเลย ดูกัญชาไอ้ดิ
เออยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคม
เหรอ
ใช่
ใครจะเป็นกำลังให้ชาติเมื่อเยาวชนของชาติตกเป็นทาสยาเสพติด
ใช่พี่
ต้อง
จริงไหม
จริงดิ
คุณต้นนี่เคยมีประสบการณ์เรื่องยาเสพติดมามากต่อมาก
อ๋อเคยติดด้วยเหรอ
ใช่
เคย
โอ้โห
สามปีเต็มๆยาบ้ากำลังโด่งดังมาก
โอ้โห
เป็นมหันตภัยร้ายแรง
เลย ใช่
ทำลายประสาทส่วนกลางเลยยาบ้าเนี่ย
น่าน
อ่าฮะ พอเสร็จเสร็จปั๊บเดี๋ยวนี้คิดได้แล้วพี่
เป็นไง
ไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วดีมากดีมาก
นะดี
ซื้อสด เขาบอกดีนะอย่าติดเลยมีเงินให้เขา
ก็ติดอยู่ดีแหละ
เขาว่าเสียเหงื่อให้กับน้ำตาดีกว่าเล่นกีฬาให้กับยาเสพติด
เนี่ยมันเป็นคำ
อ่า เฮ้ย
<laughs> พูดผิดนะน่ะ
ขอโทษค่ะ
เสียเหงื่อให้กับกีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติด
ถูกต้อง
เออ
เราต้องเข้าวัดเข้าวาสิ
น่าน
เฮ้ย
พึ่งธรรมะ
ใช่
เออใช่พี่
นั่งสมาธิสักห้านาทีนี่นะเชื่อไหม
เป็นไง
สมองโปร่ง
โอ
เหรอเขาเรียกว่าคนเครียดต้องเอาทางพระเข้าขยม
้
เข้าคม
เนาะ
ขยมพระกชีว่าสิ <laughs> ผมนี่สี่พรรษาไอ้น้อง
โอ้พี่
เพิ่งศึกเมื่อวานพอรู้ว่าจะอัดวิดีโอรีบศึกเลย
ปะโทศึกทำไมเกือบได้เป็นเจ้าอาวาส
ได้แค่มหา
อ๋อมหาปรริญญาเหรอ
มหาปราชิก
อ้าว
เล่นหวย
โอ้ไม่ดีอ่ะ
ม้ามวยหวยหุ้นมันเป็นการพนันก็จริงแ
เอ้ย
นั่น
ต่คนไทยมันก็ต้องพึ่งไว้หน่อย
ความหวังอ่ะ
คนจนเยอะกว่าคนรวยคนไทยเนี่ย
ใช่พี่
คนจนนี่เล่นหวย
อืม
คนรวยอ่ะ
คนรวยนี่เล่นหุ้น
อ๋อ
ในทุนนี่เล่นที่
นั่น
อืม
สมีนี่เล่นสีกา
เหรอ
<laughs> ดารานี่เล่นการเมือง
โอ
โอ้เยอะนะ
ต้อนนี้นักการเมืองก็จ้องเล่นดาราอีกที
โอ้ย
ดารานี่ออกลูกมาหลายคนแล้ว
เรื่องต่างๆ
เคยเข้าวัดเข้าวางไหมเล่า
เห็นอย่างนี้ไม่อยากจะคุย
หืม
เข้าวัดทุกวันอาทิตย์
เออดีมากไปถือศีล
ไปดูว่าพระองค์ไหนจะสึก
ดูมา
<laughs>
สึกเสร็จปั๊บก็ชวนไปเที่ยว
สังกรีวัดโลกโลกวัชชะโลกตีเตียนรู้ไหมคนเนี่ย
ก็โถพี่แว่น
อะ
พูดเล่นไปแค่นั้นเอง
เหรอ
เห็นอย่างนี้นะนับถือศีลห้าค่ะ
ฮันน่ามีศีลห้าอยู่ในใจเหรอ
ถูกต้อง
อย่ามาพูดเรื่อยเปื่อยนะ
ให้พูดเรื่องจริงเลย
ท่องได้หรือเปล่า
สบาย
อย่าเอาศาสนามาพัวพัน
โอ้โหไม่มีเด็ดขาด
อ่ะลาแล้วลองท่องให้ฟังดิ
ปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่าไปวัดนี่ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
อทินนาเขาว่าห้ามลักทรัพย์ถ้าตำรวจไม่จับแล้วนี่ก็ไม่เป็นไร มุสาเขาว่าห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จนี่ก็ไม่เป็นไร สุรานะคะแปลว่าเหล้าถ้ามีเงินซื้อเขาแล้วนี่ก็ไม่เป็นไร กาเมเขาว่าห้ามเล่นชู้ถ้าผัวเขาไม่อยู่ก็ฟาดแม่งลงไป
บวชวัดไหนเนี่ย
วัดสี่สระโอ
วัดวัดสี่สระโอวัดอะไร
โกโลโกโส เป็นไง
โอ้โหสี่สระโอพอดีเลย
เป๊ะเลย
แล้วกิจวัตรในวัดมีอะไรบ้างวัดนั้น
โอ้ยเยอะแยะ
มีอะไรบ้าง
เช้าเอนเพนนอนกลางวันพักผ่อนค่ำดูโทรทัศน์ดึกดึกซัดมาม่า
แล้วตีห้า
หลอกกุ้งกิ้ง
เล่นอย่างนี้เดี๋ยวนรกกินกระบาล
นรกกินกระบาลเป็นยังไง
นรกกินกระบาลเป็นยังไง นี่ไง
เฮ้ยพี่
โอ้โห
โดนน้ำหมากยายหรือเปล่า แดงทั้งหัวเลย
ไปไงเราไปตกอะไรมาไอ้ทิศ
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นอะนะ
วัยรุ่นน่ะแหละ
เดี๋ยวนี้เขาทำสีอะไรแปลกๆเหมือนกัน
อ้าวนี่บางที
นี่เขาเรียกเขาเด็กเขาเรียกเด็กพัง
อ๋อพังเฮฟวี่เหรอ
พังพลาดเลย
ไปดูถูกเด็ก
ทำไม
เห็นหุ่นอย่างนี้นะโตขึ้นสบายแน่น้อง
ทำไม
อ้าวโตขึ้นนี่ เป็นใหญ่เป็นโตได้สองอย่าง
ไม่ตำรวจก็นายทหาร
ไม่เบาหวานความดัน
อังว่าคนอ้วนเลยเนี่ย
เออๆแม่น้องระวังหน่อยนะ
แม่จริง ทำไม
ตรุษจีนนี่ไปต่างจังหวัดได้ไปเลย
ทำไมอ่ะ
หัวหมูขาดตลาดทุกคน
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
Right Comedy สุดยอดเลยลูกเพีย